สวัสดีพ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดนะคะ เดี๋ยวเราดู อ่า แจ๋มดจะพาไปดูภาพบรรยากาศ เช้าวันนี้นะคะ อากาศเย็นแล้วก็หนาวมาก หมอกลงมาเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวแจ๋มดจะพาพ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดไปดูนะคะ ภาพบรรยากาศ สวยสดงดงามมากๆเลยค่ะ เข้ากับธรรมชาติได้ดีมากๆเลย วันนี้หมอกลงหนาทึบเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเป็นระยะระยะเลยนะคะ นี่นะคะพี่น้อง บริเวณแถวหน้าบ้านแจ๋มดนะคะ แล้วก็ เอ่อ แถวทางผ่านที่ บริเวณแถวบ้านแจ๋มดแถวทางผ่านที่แจ๋มดจะขับรถไป อ่า ไปที่ร้านนะคะ ดูภาพบรรยากาศ ระหว่างที่เดินทางนะคะ ตรงนี้ก็เป็น อ่า บริเวณ <coughs> ท้องทุ่งนานะคะ พี่น้อง ที่แจ๋มดจะขับรถผ่านไปนะคะ ดูภาพบรรยากาศวันนี้นะคะ หมอกลงหนาทึบเลยนะคะ พี่น้อง พระอาทิตย์พยายามอยากจะ โผล่ออกมาให้เราเห็นแล้วนะคะ แต่ว่ายังออกไม่ได้นะคะ ดูภาพบรรยากาศไปด้วยกันเลยค่ะ อากาศเย็นด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ มีน้ำค้างเกาะตามยอดหญ้า สวยงามมากเลยนะคะ พี่น้อง ดูเลยค่ะ แจ๋มดจะให้ดูธรรมชาติ ตอนนี้หนาวแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะหนาวได้กี่วันนะคะ ดูเลยค่ะ ดู ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นู่นนะคะ พระอาทิตย์พยายามจะโผล่ออกมานู่นนะคะ แต่ออกไม่ได้นะคะพี่น้อง นี้เช้าวันนี้หมอกลงหนาทึบเลย คาดว่าหลายๆที่คงจะเจอภาพบรรยากาศถ้าเป็นทางเหนือนะคะ หรือภาคอีสานนะคะ น่าจะความหนาวเข้ามาเยือนแล้วนะคะ นี่ที่แถวที่ท้องทุ่งนาที่แจ๋มดเคย มาถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่ายังไงตรงนี้เขาจะเป็นทางผ่านอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เลยเห็นภาพบรรยากาศดูสินะคะ ปกติจะเห็นบ้านแถวนั้นนะชัดเจนมาก ณ เวลานี้ หมอกยิ่งสายยิ่งยิ่งลงมาหนามากๆเลยนะคะ ดูเลยค่ะพี่น้อง ปกติตรงนี้นะคะ เวลาจะมดถ่ายเนี่ย จะเห็นเป็นแบบทิวเขาแบบชัดเจนเลยนะคะ นกบินผ่านยังมองบางทียังไม่ค่อยเห็นตัวนกเลยค่ะตอนนี้ ดูเลยนะคะเวลานี้น่าจะเป็นเจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ ดูนะคะ ยังมืดอยู่เลยนะคะ เขาขับรถมาลิบๆนู่นเนี่ย ยังมืดอยู่เลยค่ะ ดูภาพบรรยากาศไปด้วยกันเลยค่ะพี่น้อง ธรรมชาติจริงๆเลยนะคะเพราะเจ๊มดก็เชื่อว่า เอฟ ซี ของเจ๊มดบางคนก็ไม่ค่อยจะได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะ ท้องนา ท้องทุ่งนาแห่งนี้ก็ ก็อย่างที่บอกไปคลิปที่ก่อนหน้านู้นก็ไม่มีข้าวให้เราเห็นแล้วนะคะ เหลือแต่ตอสั่งข้าว แจ๋มดก็ถ่ายเอาภาพบรรยากาศ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพราะว่าบรรยากาศตรงนี้แหละค่ะ แจ๋มดเคยบอกว่า ถ้าทำเป็นแลนด์มาร์คอะไรสักอย่างตรงนี้นะคะ เขาจะสวยงามมากเลย เป็นจุดขายเลยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ดูสิคะ หมอกที่ข้างล่างนู้นนะคะ ถึงใต้ต้นไม้ เขาเริ่มแบบเป็นควันแบบลอยขึ้นมาเลยนะคะ นี่นะคะ หนาวไม่หนาว ดูแจ๋มดใส่เสื้อผ้านี้นะคะ ดูสิคะ แบบรัดกุมมากๆเลยนะคะ พี่น้อง เพราะอากาศเย็นมากค่ะตอนนี้นะคะแจ๋มดให้ดูภาพบรรยากาศโดยรอบๆเลยนะคะ นี่นะคะ มีรถตู้วิ่งผ่านด้วย รถตู้ของผู้พันค่ะ นี่นะคะ แจ๋มดให้ดูเลย หนาวไม่หนาวดูค่ะ ดูใส่เสื้อผ้านะคะ มดจะให้ดูเลยนะคะ ดูค่ะ เนี่ย ตอนนี้แจ๋มดกำลังอยู่แบบกลางท้องทุ่งนาเลยนะคะ เนี่ย หมอกก็ลงมาแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนสโนว์เลยนะคะ จนตกลงมาเนี่ย ผมจะมดขาวไปหมดแล้วค่ะ <laughs> ดูเลยค่ะ ดูภาพบรรยากาศเลยค่ะ เอาละค่ะ แก่มดก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็เอาภาพบรรยากาศแบบ มีหมอกลงมาแบบสวยงามให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ของแจ๋มดนะคะ <laughs> แจ๋มดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ ดูภาพบรรยากาศเลยค่ะ